กราบสวัสดีฮะยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กับตัวละครที่จะเข้ามาใหม่ใน patch หนึ่งจุดหก ซึ่งเป็น patch เปิดของเมือง Inazuma พูดได้เลยว่าตัวละครเนี้ยถูกใจเพื่อนๆแน่นอน กับตัวละครที่ชื่อว่าคาเอเดะฮาระ Kazuha สำหรับ Kazuha เนี่ยเป็นตัวละคร ห้า ดาวที่ใช้ดาบสั้นธาตุลม ตรงนี้พูดได้เลยว่าเป็นตัวละครที่แปลกใหม่ของเกม Genshin Impact มาก เพราะว่าเป็นตัวละคร ห้า ดาวตัวแรกที่มีค่าความชำนาญธาตุเนี่ยสูงมากๆ โดยค่าความชำนาญธาตุเติบโตของ Kazuha เนี่ยจะสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง แต่ทว่าด้านพลังโจมตีหรือพลังป้องกันพื้นฐานของ Kazuha เนี่ยมันช่างไม่ค่อยได้แตกต่างหรือเด่นชัดที่จะเป็น ดี พี เอส ดังนั้น Kazuha ก็เลยต้องตกมาเป็น ดี พี เอส รองทันทีทันใด โดยเหตุผลตรงนี้จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่าเราจะเอามาเป็นยืนหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่ แต่ถ้าว่าอย่าเพิ่งตัดสิน Kazuha เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูท่าการโจมตีและ skill ของ Kazuha กันดีกว่าสำหรับการโจมตีของ Kazuha เนี่ยจะเป็นการโจมตีทั้งหมด ห้า ครั้ง รูปแบบครั้งที่ห้าเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบ สามฮิตบอกเลยว่าโคตรจะเท่ และการชาร์จการโจมตีของ Kazuha เนี่ยจะเป็นการฟันแบบ สอง จังหวะคล้ายๆตัวละครดาบสั้นทั่วไป ต่อมาเรามาดู skill ของ Kazuha ดีกว่ากับ Elemental Skill ที่ชื่อว่า Chihayafuru Kazuha จะทำการพัดโจมตีศัตรูรอบๆตัวให้ลอยขึ้น พร้อมกับยกศัตรูและสิ่งของรอบๆตัวไปยังสถานที่ที่กำหนด หนำซ้ำ Kazuha ก็จะลอยตามด้วย หลังจากนั้นเมื่อ Kazuha ทำการพุ่งโจมตีจะเป็นการสร้างเอฟเฟกต์แลนแลนฮาชิน เจ้าแลนแลนฮาชินเนี่ยจะเป็นการสร้างหลุมอากาศในการดูดศัตรูเข้ามาจุดกึ่งกลางและสร้างเอฟเฟกต์ความเสียหายธาตุลมสำหรับท่า Chihayafuru เนี่ยสามารถกดค้างได้ โดยการกดค้างเนี่ยจะเป็นการเพิ่มอาณาเขตในการสร้างความเสียหายได้มากขึ้น แต่ถ้าว่าเจ้าตัวท่ากดค้างและปกติเนี่ยมันมี cooldown ที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นแบบปกติจะอยู่ที่ หก วินาที แบบกดค้างจะอยู่ที่ เก้า วินาที เรามาดูท่าไม้ตายของ Kazuha ดีกว่า Kazuha จะทำการฟาดดาบเฉือนผ่าอากาศ สร้างความเสียหายธาตุลม หลังจากนั้นจะสร้างอาณาเขตลูกะอากิโนะซึ่งลูกะอากิโนะเนี่ยจะมีระยะเวลา แปด วินาที และมีเอฟเฟกต์ในการดูดธาตุไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุน้ำแข็งและธาตุสายฟ้า สร้างความชำนาญธาตุที่รุนแรงมากๆ เมื่อศัตรูโดนเข้าไปเนี่ยรับรองร้องจากแน่นอน แต่ทว่า cooldown ของ skill เนี้ยอยู่ที่ สิบห้า วินาที ต่อมาเรามาดู Passive Skill ของ Kazuha ดีกว่า กับ Passive Skill แรก มันสุคาเซคายูเจ้า Passive Skill เนี่ยจะเป็นการลด stamina การวิ่งของ Kazuha และปาร์ตี้ในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยเจ้า Passive Skill เนี่ยไม่สามารถ stack ในรูปแบบเดียวกันได้ และ Passive Skill ที่ สอง Weathering Blade เมื่อใช้สกิลชิฮายาฟุรุพร้อมกับผสมธาตุต่างๆ เมื่อทำการพุ่งโจมตีลงมาจะสร้างความเสียหายของธาตุนั้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดได้เลยว่าโคตรเยอะมากๆ และ Passive Skill สุดท้ายที่ชื่อว่า Wing Song Poetic Passive Skill เนี้ยหลังจากที่ Kazuha สร้างปฏิกิริยาธาตุต่างๆ จะเพิ่มโบนัสความเสียหายให้กับธาตุนั้น ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของค่าความชำนาญธาตุของ Kazuha เป็นระยะเวลา แปด วินาที ให้กับปาร์ตี้ในทีมทั้งหมด ตรงนี้บอกได้เลยว่าเมื่อเราสลับตัวละครอื่นออกมาโจมตีและใช้ธาตุนั้นๆ จะสร้างความเสียหายแบบพูดได้เลยว่าถล่มทลายแน่นอนและสุดท้ายกับกลุ่มดาวของ Kazuha เรามาเริ่มกับกลุ่มดาวแรกของ Kazuha ดีกว่า กลุ่มดาวที่ หนึ่ง จะเป็นการลด cooldown ท่าชิฮายาฟุรุ สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราใช้ท่ามันยูโนอิโตะจะเป็นการ reset ท่าชิฮายาฟุรุ ตรงนี้ถือว่าทำให้ตัวละคร Kazuha เนี่ยจะใช้ combo ได้ต่อเนื่องมากๆ ต่อมากลุ่มดาวที่ สอง เมื่อเรากางอาณาเขตลูกะอากิโนะจะเป็นการบวกค่าความชำนาญธาตุให้กับ Kazuha และปาร์ตี้ในทีม สองร้อย หน่วย ตรงนี้ไม่สามารถ stack กับเอฟเฟกต์ประเภทเดียวกันได้ ซึ่งเป็นอะไรที่ถือว่าน่าเสียใจจริงๆ และกลุ่มดาวที่ สาม และกลุ่มดาวที่ ห้า เนี่ยจะเป็นการบวกเลเวล skill สาม เลเวล สูงสุด สิบห้า เลเวลของท่าชิฮายาฟุรุและมันยูโนอิโตะ ขอย้อนกลับไปดูกลุ่มดาวที่ สี่ กับกลุ่มดาวนี้ที่จะทำให้ Kazuha เนี่ยสามารถใช้ท่ามันยูโนอิโตะได้ไวมากๆ เมื่อ Kazuha ค่าพลังงานต่ำกว่า สี่สิบห้า หน่วยจะทำการฟื้นฟูค่าพลังงานให้ สอง Energy เมื่อ Kazuha เนี่ยทำการรออยู่กลางอากาศ หรือว่าเมื่อใช้ท่าชิฮายาฟุรุแบบปกติและแบบกดค้างเนี่ยจะเป็นการ regenerate หรือฟื้นฟูค่าพลังงานเนี่ยให้ สาม หรือ สี่ หน่วยตามลำดับสำหรับกลุ่มดาวเนี่ยผมขอแนะนำอย่างหนึ่ง เมื่อเราใช้ท่าชิฮายาฟุรุลอยอยู่กลางอากาศ ไม่จำเป็นจะต้องรีบลงมาโจมตี ให้เราทำการลอยสักพักเพื่อการ recharge energy ให้ Kazuha สามารถใช้ท่ามันยูโนอิโตะได้ไวขึ้นมากๆ และสุดท้ายกับกลุ่มดาวที่ หก ที่จะเปลี่ยน Kazuha ไปตลอดกาลเพราะกลุ่มดาวนี้จะเปลี่ยน Kazuha จาก ดี พี เอส รองเป็น ดี พี เอส หลักแน่นอน หลังจากที่ Kazuha ใช้ท่าชิฮายาฟุรุหรือมันยูโนอิโตะจะได้พลังงานลมที่จะทำให้การโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี และพุ่งโจมตีเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากค่าความชำนาญธาตุของ Kazuha เป็นระยะเวลา ห้า วินาที ถ้าเทียบกันจริงๆ ท่าชิฮายาฟุรุมี cooldown หก วินาที ดังนั้นเมื่อเราใช้ท่าเนี้ยบ่อยๆ จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง damage จากการโจมตีปกติได้ จาก Kazuha เป็นตัวละครที่ใช้แบบ ดี พี เอส รองจะกลายเป็น ดี พี เอส หลักที่สามารถเล่นทั้งสาย skill และสายกายภาพได้ด้วย ขอสรุปสุดท้ายสำหรับ Kazuha Kazuha เป็นตัวละครที่พูดได้เลยว่า ดี พี เอส รองที่จะมาเสริม damage หลังจากที่เราใช้ตัวละคร ดี พี เอส หลัก ซึ่งสามารถใช้ปิดการโจมตีหรือ combo ต่อก็ได้ พูดได้เลยว่าโคตรจะเป็นตัวละครที่เพื่อนๆควรจะมีไว้ใน ไอ ดี อย่างแน่นอน หนำซ้ำยังเป็นตัวละครที่มีค่าความชำนาญธาตุที่สูงมากๆ แต่ถ้าว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะทำให้ Kazuha เนี่ยเป็น ดี พี เอส หลักคงจะพลาดไม่ได้กับกลุ่มดาวที่ หก ซึ่งอาจจะต้องลงทุนหน่อย สำหรับข้อมูลของ Kazuha ในวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไว้ดูข้อมูลของ Kazuha ที่ลงลึกมากๆในคลิปหน้า เพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ MGspace ด้วย สำหรับวันนี้ MGspace และ Kazuha ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again. บ๊ายบาย.